อ่าสวัสดีครับสำหรับเพลงนี้นะครับอ้ายทำใจไว้แล้วล่ะครับ
ขอเหตุผลที่เศร้าฮักกัน
อ่า
อาจบ่มีมื้อนั้นอีกแม่นบ่
ในเพลงนี้ ถ้าว่าจะให้คีย์ตรงกับต้นฉบับนะครับก็จะใช้กาโป้ทาบมาที่ช่องสี่นะครับถ้าจะเล่น
อ้ายสิฮักแต่ถ้าเจ้า ยังฮักกันต่อบ่มีเหตุผล
คอร์ดเดียวกับที่ผมเล่นนะครับ
อ้ายสิดึงเธอไว้
แต่ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ใช้กาโป้นะครับผมก็จะ
ไปฮักกับเขา
ดีดแบบเสียงต่ำๆลงไปหน่อยนะครับ
ให้มันแล้วมันทั่ว บ่ต้องมา
ดิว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  ดิดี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  อ่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็พอพอผมร้องเป็นเสียงต่ำมันก็จะออกไปในแนวอะคูสติกหน่อยนะครับก็เลยต้องใช้เป็นนิ้วดีดแทนที่จะใช้ปิกดีดนะครับเพราะเป็นเป็นเพลงที่ช้าๆหน่อยนะครับ เพลงช้าแล้วก็ของเดิมก็ช้าแล้วแล้วแล้วผมมาเล่นให้มันช้ากว่าเดิมอีกนะครับ มันก็จะออกมาช้าๆแล้วก็ผมก็จะใช้นิ้วดีดแทนที่จะไปใช้เป็นปิกนะครับ สำหรับการตีคอร์ดในเพลงนี้นะครับจะเป็นแบบครึ่งห้องซะส่วนใหญ่นะครับครึ่งห้องนี้ก็คือตีลงไปสองครั้งนะครับลง ลงลงขึ้นลงอ่า ตีลงไปก่อนสองครั้งแล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเรา ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงอ่าจะประมาณนี้นะครับลงลงขึ้นลงนะครับไอ้ลงที่สุดท้ายนั่นจะไปอยู่อีกคอร์ดแล้วถ้าว่าเราอ่านในในในแต่ละคอร์ดจริงๆก็คือตีลงไปสองครั้งแล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ หรือว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับเราจะตีแค่ลงสองครั้งก็ได้ ลง ลงแล้วก็เปลี่ยนลง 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 ลงอ่าผมเลยใส่วงเล็บไว้ข้างหลัง เพื่อว่า ให้เราดูว่าในวงเล็บนั้นเราเราจะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับเราตีลงแค่สองครั้งหรือว่าเราจะใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับ พูดไปคงจะไม่งงกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมร้องให้ดูนิดหนึ่งนะครับสีบอกสีบอกขอเหตุผลที่เศร้าหักกัน อาจบ่มีมือนั้นอีกแม่นบ่อ่าอันนี้ถ้าใส่ลงขึ้นเข้าไปจะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราตัดลงขึ้นออกนะครับเราตีแค่ลงสองครั้งมาดูกันนะครับ สิบ่ขอเหตุผลที่เศร้าหักกัน อาจบ่มีมือนั้นอีกแม่นบ่ อ่าก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีแบบเต็มห้องเข้ามาเป็นบางช่วงนะครับส่วนใหญ่แบบเต็มห้องนี้ก็จะไปอยู่ในต้นในท่อนที่ว่ามันร้องอ้ายทำใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เห็นเจ้าเปลี่ยนไป อ่าในตอนนั้นนะครับเต็มห้องนี้เราก็จะตีเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนกันนะครับหรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้ ดูตัวอย่างนะครับ อ้ายทำใจไว้แล้วล่ะ ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่าจะประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้เดี๋ยวผมร้องให้ดูท่อนนี้ดีกว่าอ้ายทำใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เห็นเจ้าเปลี่ยนไป อ้ายเอะใจไว้แล้วล่ะ แต่ที่อ้ายยังบอกกล้าว่ายังอ่าพอพอไปแต่ที่อ้ายยังบอกกล้าว่าอย่างมันก็จะกลับไปเล่นแบบครึ่งห้องเหมือนเดิมนะครับเต็มห้องจะไม่เยอะนะครับเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่ใส่ลงขึ้นให้ดูนะครับก่อนที่เราจะไป ดูทั้งเพลงนะครับ อ้ายทำใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เห็นเจ้าเปลี่ยนไป อ้ายเฮ็ดใจไว้แล้วล่ะ แต่ที่อ้ายยังบอกกล้าเว้ายัง อ่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันไปทั้งเพลงเลยนะครับ เดี๋ยวพูดมากเดี๋ยวคนจะเบื่อกันนะครับหลายนาทีนะครับเวลาเราพูดเข้าไปนะครับ ตามมาดูเลยนะครับ สามสี่ สิบ่ขอเหตุผลที่เศร้าฮักกัน อาจบ่มีมื้อนั้นอีกแม่นบ่ ถึงอ้ายสิฮักแต่ถ้าเจ้ายังฮักกันต่อบ่มีเหตุผลที่อ้ายสิดึงเธอไว้ ไปฮักกับเขาให้มันแล้วมันทั่ว บ่ต้องมาฝืนทำเป็นยังฮักกับอ้าย ถึงอ้ายสิเจ็บเจ็บเบิดหัวใจ แต่อ้ายยังไหวเพราะอ้ายทำใจมาดน อ้ายสิบ่ฝืนสิบ่ขวางสิเปิดทางให้เจ้าฮักเขาอ้ายสิบ่รั้ง สิอดเอาถ้าเธอเลือกเขาก็ขอแค่บอกกันมา อ้าย ทำใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เห็นเจ้าเปลี่ยนไป อ้ายเอ็ดใจไว้แล้วล่ะ แต่ที่อ้ายยังบ่กล้าเว้าหยัง ย้อนว่าอ้ายฮักเจ้าเบิดใจ อ้ายเอ็ดใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เจ้าเว้านำเขา อ้ายจำใจไว้แล้วล่ะ บ่จำเป็นต้องทนเว้าคำฮัก ถ้าหากว่าเธอต้องการสิคบคนใหม่ อ้ายสิบ่ฝืนถ้าเธอต้องการสิไป จบเลยก็ได้เพราะอ้ายทำใจมาดน อ้ายสิบ่ฝืนสิบ่ขวางสิเปิดทางให้เจ้าฮักเขาอ้ายสิบ่รั้ง สิอดเอาถ้าเธอเลือกเขาก็ขอแค่บอกกันมา อ้ายทำใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เห็นเจ้าเปลี่ยนไป อ้ายเฮ็ดใจไว้แล้วล่ะ แต่ที่อ้ายยังบ่กล้าเว้าหยัง ย้อนว่าอ้ายฮักเจ้าเบิดใจอ้ายเฮ็ดใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เจ้าเว้านำเขา อ้ายทำใจไว้แล้วล่ะ บ่จำเป็นต้องทนเว้าคำฮัก ถ้าหากว่าเธอต้องการสิคบคนใหม่ อ้ายสิบ่ฝืนถ้าเธอต้องการสิไป จบเลยก็ได้เพราะอ้ายทำใจมาดน อ้ายสิบ่ฝืนถ้าเธอต้องการสิไป จบเลยก็ได้ เพราะอ้ายทำใจ ตั้ง นาน สิบ่ขอเหตุผลที่เศร้าฮักกัน อาจบ่มีมื้อนั้นอีกแม่นบ่ ถึงอ้ายสิฮักแต่ถ้าเจ้ายังฮักกันต่อบ่มีเหตุผลที่อ้ายสิดึงเธอไว้ ไปฮักกับเขา